สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Life 2018 แล้วนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์คุยกับพิงนะครับ แล้วเรามาอยู่ในเกม
Roblox
บ้าบอ Roblox map บ้าบออีกแล้วนะครับ ที่ผมต้องมาเล่นยิงกันเลยนะ ผมขี้เกียจมายิงคนอื่น map บ้าบอ เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตใหม่นะ ผมเลือก map นี้นะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ กำลัง นี่ไงแล้วเราลองดู นะ เราลองดูนะ ไอ้นี้ดู ดูนะ ไอ้นี่ ดูนะ มันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ map นี้มัน ฮะ มัน อ๋อ เห็นแล้วเขาไปเล่นกันหมดแล้วอีเอ้ย ตอนนี้มาเกิดที่ไหนเนี่ย มันบั๊กอีกแล้วออกมาหายบั๊กแล้ว อีเอ้ย ตรงนั้นมันบั๊ก ต้องตาย โอ้โห ไอ้นี่มัน จึงตาย แล้วก็ได้ปืนกากๆมาเล่น ยิงผมเถอะ แกได้ปืนกาก เออ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันจะไม่ฆ่า เป็นการตอบแทนนะ ฉันจะ โอเค รักหลายตามากท่านผู้ชม ที่ผมต้องตายเอง เออ เฮือ แล้ว โอ้ย เอ้ย ไปเลย ไปก่อน เออ รอเวลามันบั๊ก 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 โอ้ยมันเจ็บ โอ้ยมันเจ็บ โอ้ยมันเจ็บแท้แท้ เกมบ้าบออะไรที่ผมต้องมาเล่นอีกแล้วเนี่ย Roblox เนี่ย โอ้ย โอ้ย ไอ้ โอ้ย โอ้ย นี่ปืนสั้นนี่ โอ้ย โอ้ย มันเป็นปืนนี่ ผมอยากให้มี ตาย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะผมฟิตเกมนี้นะ ผม ยังไม่ได้ทำได้เลย ราชกรคิดว่าจะแอบได้ไงอ่ะคิดว่าจะแอบมือโปรได้ไงเกมนี้ มีบันได มีบันได ลุกชิบไปหลังคาไปตรงนี้ เป็นไงพี่ฟิตไหม นะ ตกไปเลยนึกว่าจะ คนนี้มันชอบตกอะครับผม ไอคนนี้นี่มันชอบตก ครับ อีอ้าย ตายท้อมเลย เฮลโลมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่นปอยิงมันต่อ อย่าให้คิดว่าพี่เนอะกากไอ้ ต้องเปลี่ยนปืนซะแล้วท่านผู้ชม ผมจะเอาเป็นปืนลูกซอง เอาเป็นปืนนี้แล้วกันปืนสองคู่ ต้องซื้อ Robux ใช่ไหม ทุกอันต้องซื้อ Robux ผมขี้เกียจซื้อ เงินผมหมด ไอ้ บ้าเอ้ย ไม่เกมอะไรอีกแล้วปืนบ้าบอ ปืนบ้าบอ ไม่ใช่เกมบ้าบอแล้วนี่คือปืนบ้าบออะไรก็ไม่รู้เกิดมาได้โชคไม่ดี เกิดมาได้โชคไม่ดี เกิดมาได้โชคไม่ดีเฉยท่านผู้ชม โอ้ยขี้เกียจเล่นเกมพี่ ผมจะแอบตรงนี้ชั่วคราว นะผม ตอนนี้นะ เกิดมา เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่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  ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ ผมอะ ต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันได้ทันไอ้โปฮะคนที่มันประกาศมันไป ฉันเริ่มไม่ไหวกับเกมนี้แล้วนะ ฉันจะไม่จัดการนี่แกนี่หรอกนะไม่แต่นิดเดียว เพราะ ฉันไม่พูดเยอะ ผมขี้เกียจดูไอ้คลิปนั้นน่ะ ต้องดูถึงจะไปได้เพราะว่า คนดูเขาดูเร็วไง ดูเร็วไงดูเร็ว เอ้ย มันอยู่แล้วที่แบบ โอเคเราต้องห้ามเหยียบพื้นสีเขียวนะ ชม มีแบบไอ้ดังมาแล้วอีเอ้ย โอ้ยฉันบอกว่าห้าม โดนสีเขียวไอ้สี อย่าเกิดที่เสี่ยงตายเออ เกือบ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  โอ้ย เอ้ยเอ้ยลืมไป ว่าเขาให้อภัยเรา งั้นแบบนั้นแบบนั้น เจ๊อย่าฆ่าเราฉันไม่ฆ่านายนายก็ต้องไม่ฆ่าฉันนี่ เอ้ยใครมันต่อสู้กับ อยู่เนี่ย แกมาอ่านฆ่าเจ๊ฉันที่เป็นเพื่อนฉันมาโดยตลอด <coughs> มันมาแก้แค้นเพื่อน เอาแบบนั้นเลย เฮ้ยแบบไอ้ฉันต้องฆ่านะฉันขอโทษ เหลือลิปสติก เออ เตะเลย แอบซุ่มยิง แอบซุ่มยิงแอบซุ่มยิง ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่ อะไร แบบ มัวแบบมัวอยากได้ฉันกลับบ้านใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอ้โห แบบมันสร้างได้ไง เพราะว่าผมไปโดนพื้นสีเขียว ผมเลย ไอ้เมื่อกี้ดวงจันทร์แป๊บท่านผู้ชมไหม เฮ้ย มีเล่นอยู่ตรงนั้นอะ Secret Ending ใหม่ นี่มันมีดวงจันทร์อะเขาบอกว่าเฮ้ย โทษเลย พอจะพักตรงนี้ได้นะผม ว่าพักพัก เอ้ย มันมาตรงนั้นได้ไง อ๋อผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ผมต้องจัดการมันให้หมดบนโลกอ๋อ ยิงมันซะยิงมันซะยิงมันซะ ยิงมันซะพลังตอก เอ้ยไม่ได้เปิดทำอะไรเลย ไอ้หมอนี่ แกเอ้ย ปืนแบบนี้ก็ดีอยู่นะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ เลิกเลยเหรอครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาคุยกับพี่นะครับ ผมเลิกเล่นจริง เฮ้ย เกมบ้าบออะไรเล่นยาก